การทำมะม่วง คือเมื่อเราตัดแต่งกิ่งแล้วเมื่อใบเพสลาดแล้ว เราก็อาจจะมีการราดสารเพื่อทำนอกฤดู ทำนอกฤดูเนี่ย เมื่อราดสารครบ 45 วัน เราก็ ใช้โพแทสเซียมไนเตรต แล้วก็สาหร่าย และไทโอดึงดอก เมื่อเราพ่นดึงดอกไปประมาณ 7 วัน มันก็จะโผล่ขึ้นมาเท่าเดือยไก่โผล่ดอกมาเท่าเดือยไก่ละ หลังจากนั้นเท่าเดือยไก่เราก็พ่นยารักษาอีกหนึ่งครั้ง เพื่อไม่ให้เพี้ยไฟเข้าไปในขั้วดอก ถ้าเราไม่พ่นขั้วดอกมันจะหงิกงอ พ่นครั้งนั้นแล้วก็รอไปจนกว่าดอกตูมก่อนจะบาน เราก็พ่นอิมิดาคลอพริดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะป้องกันเพี้ยไฟ ป้องกันเพี้ยไฟเมื่อดอกบานแล้วเพี้ยไฟจะไม่ลง หลังจากนั้น เมื่อดอกบานเต็มที่ แล้วดอกเริ่มติดเท่าหัวไม้ขีด เราก็ต้องใช้เพี้ยไฟอีกรอบ ป้องกันเพี้ยไฟ ถ้าป้องกันเพี้ยไฟในช่วงนั้นมะม่วงจะติดดี แต่ถ้าใครไม่พ่นในช่วงนั้นมะม่วงจะ ร่วง ตอนดอกบานนี่ไม่ได้พ่น
ไม่พ่น
พ่นตอนดอกตูม
ดอกตูม
และพ่นอีกทีก็คือ
ติดผล
ติดผลเท่าหัวไม้ขีดดอกเริ่มโรยแต่ยังไม่โรยดอกแค่สีเหลืองๆดือกออกสีเหลืองๆเราก็ต้องรีบพ่น
อืม อ ม
ถ้าใครพ่นช้า มะม่วงจะหัวเป็นขี้กากที่เขาเรียกเป็นขี้กากเพี้ยไฟลงทันทีเลยแต่ถ้าพ่นช่วงนั้นแล้วมาพ่นป้องกันเพี้ยไฟอีกทีก็ในช่วงที่เม็ดเท่าข้าวโพด
อ๋อ
มะม่วงเม็ดเท่าข้าวโพด
อืม
ถ้าพ่นช่วงนั้นอีกรอบมะม่วงจะสวยทุกลูกเลยจะไม่มีมะม่วงขี้กากมะม่วงที่ผิวไม่สวยจะไม่มีเลย
อืม
นี่คือจุดสำคัญของมะม่วง พอมะม่วงถ้าลูกเท่าหัวแม่โป้งแล้ว เพี้ยไฟลงทำลายไม่ได้ละ
อืม
นี่คือปัญหาที่เกษตรกรเขาไม่รู้ มะม่วงถึงไม่สวยกัน
อืม
เขายังไม่เข้าใจวิธีทำครับ
อ่ะ
ครับ
โอเควิธี
วิธีการห่อมะม่วงนะมันจะเป็นการห่อคือหลายคนไม่เข้าใจคือเราต้องรูดเช็ดไอ้เนี่ยก้างตรงนี้ออกไป แล้วปล่อยให้ตรงปลายอยู่เหมือนเดิม แล้วเอาถุงสวมเข้าไปดูถุงจะมีรอยบากอยู่ตรงนี้ รอยบากเนี่ยต้องใช้รอยบากเนี่ยสวมตรงนี้ถามว่าทำไมต้องเอาลายบากขึ้นไปสวมตรงอย่างนี้ บางคนไปอย่างนี้ก็ไม่ถูก ต้องเอาขึ้นอย่างนี้ลายบากจะเสียบตรงนี้มันจะลงมาลึกตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้พับอยู่ข้างบนนี้ อย่าเอาหางมะม่วงขั้วมะม่วงนี้เข้าข้างในบางคนไม่เข้าใจเห็นว่าหางมีนิดเดียวคุณก็เอาไปไว้ข้างในอย่างนี้ไม่ได้ คุณต้องเอาไว้ข้างนอกอย่างเดียวเพราะว่ามันจะไปทำให้มะม่วงมีรอยขีดข่วน
ผิวจะไม่สวย
แล้วก็พับ ด้านขวาไปก่อนนิดทีละนิดทีละนิด แล้วก็พับด้านซ้ายไปทีละนิดทีละนิดทำให้สนิทไม่ให้น้ำเข้าไม่ให้ลมเข้า แล้วก็พันให้แน่นกดให้แน่น อันนี้คือวิธีห่อที่ถูกต้อง
ประโยชน์ของการห่อมะม่วง
ประโยชน์ของการห่อคือ1ป้องกันแมลงเข้าไปเจาะทำลาย2เพื่อให้ได้สี มะม่วงเราต้องขายสีมันด้วยเนื่องจากสีผิวมันจะเป็นสีเดียวกันเมื่อเวลาเราบ่มแล้วมันจะออกสีเป็น สีเหลืองทอง
สีทอง สีเหลืองทอง
แต่ถ้าเราไม่ห่อกระดาษตรงนี้เราใช้กระดาษขาวหรือกระดาษทั่วไปกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษทั่วไปห่อมันก็จะไม่เหลืองเสมอกัน เวลาบ่มเนี่ย